สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ สะพานขาว ทาชมพูครับ ลำพูนเรานี่แหละครับบรรยากาศตอนเช้าๆจะ บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชม มี หมอกจางๆนะครับนี่จะถ่ายกันไปเรื่อยๆครับ กับบรรยากาศวันนี้ สะพานขาวทาชมพู ผู้ชมก็สะพานขาวทาชมพูนี่ก็สร้าง ขึ้นเมื่อประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ปีครับ ความยาวก็ แปดสิบเจ็ดจุด สามศูนย์ เมตรครับ ก็อายุน่าจะประมาณช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับบริเวณสะพานตรงนี้ หรือว่าเส้นทางที่ใช้ในในการเดินทางของ ทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็จะมีซุ้มอาหารนะครับ ข้างๆก็จะเหมือนจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับตรงนี้ นี่มีซุ้มอาหารด้วยท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กินอะไรมาก็ แวะ เข้า กินได้ครับตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งก็ขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวลำพูนหรือว่าผ่านลำพูนก็แวะมาชมความงามของสะพานขาวทาชมพูได้ครับ อยู่ระหว่างลำปาง ลำพูนเนี่ยครับเส้นทาง ดอยขุนตาลนะครับบริเวณตีนดอยขุนตาลนะครับ บริเวณโดยรอบของ สะพานขาวทาชมพู ครับท่านผู้ชมสะพานขาวทาชมพูนี้ ไม่ได้ทาสีชมพูนะครับเหมือนชื่อที่เขาเรียกกันนะครับจะทาเป็นสีขาว สะพานขาวทาชมพูประวัติก็จะมีประมาณว่า ทาคำแรกน่าจะเป็นเหมือนแถวหมู่บ้านนะครับเขาจะเรียกทาอย่างเงี้ย เหมือนชื่อน้ำหน้าครับเขาก็เลยเอามาใส่เป็นชื่อสะพานแล้วก็ ชมพูนี้ผมไม่แน่ใจนะ ประวัติที่เขาเล่ามาก็ประมาณว่ามีต้นชมพู่เยอะอะไรประมาณนี้ครับบริเวณตรงโดยรอบนี้ แล้วก็อีกอย่างชมพูอีก ความหมายหนึ่งก็เขาบอกว่ามองภูเขาหรืออะไรเนี่ยครับ แปลว่ามองภูเขา ก็คือบริเวณโดยรอบของสะพานนี้ก็จะมี ภูเขาอะครับเยอะ ก็ แปลประมาณว่าชมพูก็คือมองภูเขา รวมกันก็เป็น สะพานขาวทาชมพู เพราะว่าทาง ลำพูนบริเวณละแวกนี้ครับ หมู่บ้านหรือว่าสถานที่ก็จะขึ้นต้นด้วยทาเนี่ยครับ เป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศที่ผมพามาชมในวันนี้ครับ สะพานขาวทาชมพู อยู่ลำพูนเนี่ยครับ บรรยากาศดีมากครับช่วงเช้า โอเคครับก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ